นี่คือกินยา ของแชมป์ครับ ใครว่ายากเย็นขนาดไหนนี่แชมป์ทำให้ดู จวดเข้าไปครับ จวด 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 เรียบร้อยครับหนึ่งหลอดเข้าไปครับ เอา
อีกหลอด
โดสต่อไป
เอาจุด
เอาโดสต่อไปครับ โดสต่อไป กินยาครับ
ว้าว
กินยา โชว์วิธีกินยาครับ จวด เอานี่ เอากินลูกกิน โชว์จวดเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยอีกหนึ่งโดสครับ เอาเอามีอีก มีอีก มีอีก โอ้ย รีบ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  ให้เร็วเลย ให้เร็วเลย จวดเข้าไปครับ จวดเข้าไปครับ กดจวดหมดเข้าไป สามดอกเข้าไป เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ กินยาแล้วแล้วรู้สึกยังไงครับท่าน
เอา
โอเคไหมครับ
เพื่อน
มันเปื้อนเหรอครับ
เพื่อน
กินยาแล้วดีขึ้นไหมลูก
ไปแม่
มาคืนคืนแม่มึงคืนแล้ว
ไปแม่
คืนคืนเร็วๆ
เฮ้ย
เอ้ายังมีอีกเหรอ
โดสหนึ่งอืมเยอะแท้
โอ้ เออเดี๋ยวแม่ไปล้างเดี๋ยวแม่ไปล้าง เอ้ากินกินกิน อืมกดเข้าไปจูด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  เข้าอย่างกับลูกกระเดือก โอ้
จูจูดูหน้าพ่อมึงนี่หน้าพ่อมึงน่ะย่นเลย
กดแรงพุ่งมัน ยังไงลูก อร่อยไหมครับ
หน่อย
ดีไหมครับ
นี่
บอกบอกเพื่อนๆนี่กินยาง่ายไหม เฮ้ย